ทรงชัยน้อยปะทะรักเอราวัณภาค 2 คู่นี้ก็มา rematch เจอกันอีกครั้งจนได้นะครับ เราย้อนนิดนึงนะครับ ไฟต์นั้นทางด้านของทรงชัยน้อยนะ มายกแรกดีมากๆเลยนะครับ มาแลกหมัดส่งให้รักเอราวัณลงไปนับได้ 2 ครั้งนะครับในยกแรก แต่ว่ารักนะครับก็มาดีเหมือนกันนะ ยกที่ 2 ก็มาไล่กดคืนได้นับไป 1 ครั้งนะครับ อย่างทรงชัยน้อยเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ชนะคะแนนไปในครั้งนั้นนะครับ ไฟต์นี้นะครับรักเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงไฟต์ที่แล้วนะครับว่าเจ้าตัวหายไป 6 เดือนนะในครั้งนั้นเนี่ยสภาพร่างกายยังไม่เต็มที่ แล้วก็ยกแรกเนี่ยประมาทเจ้าทรงชัยน้อยมากเกินไปนะครับไปยืนแลกหมัดกับเจ้าตัวทำให้โดนนับไปถึง 2 ครั้ง แต่ไฟต์นี้เนี่ยรักบอกเลยนะครับว่าร่างกายดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็มีลุ้นที่จะสางแค้นในไฟต์นี้ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าทรงชัยน้อยเนี่ยจะเป็นมวยที่หมัดหนัก แต่ว่าก็เป็นนักมวยที่โดนแล้วก็มีอาการแล้วก็ร่วงได้เหมือนกันแบบที่รักเนี่ยเคยทำมาแล้วนะ